มาดูความเคลื่อนไหวของปตท.กันบ้างนะครับวันนี้ถือว่าได้มีการประกาศทุ่มเม็ดเงินกว่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ล้านบาทในการเทคโอเวอร์นะครับบริษัทที่ดำเนินธุรกิจเกี่ยวข้องกับยานะฮะซึ่งหลังจากนี้เองก็น่าจับตานะครับว่าจะสามารถผลักดันแนวทางการขยายธุรกิจที่เป็นกลุ่ม non-oil ได้มากน้อยขนาดไหนครับบมจ.ปตท.นะครับหรือว่า พี ที ที แจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์ช่วงค่ำวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมาว่าที่ประชุมมีมตินะครับในวันที่ หก มิถุนายนคณะกรรมการบริษัท Lotus Pharmaceutical จำกัดหรือว่า Lotus ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของทางปตท.มีมติอนุมัติให้เข้าซื้อหุ้นสามัญทั้งหมดของบริษัทเทวาฟาร์มาประเทศไทยจำกัดหรือว่าเทวานะครับและเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคมได้มีการดำเนินการชำระเงินและรับโอนหุ้นเสร็จแล้วครับคิดเป็นมูลค่าทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ไต้หวันใหม่หรือว่ากว่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ล้านบาทภายหลังการซื้อหุ้นดังกล่าวนะครับทำให้ Lotus เข้าถือหุ้นเทวาไทยแลนด์ในสัดส่วนทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียนโดยการลงทุนดังกล่าวเป็นไปตามกลยุทธ์ของ Lotus ที่ต้องการขยายธุรกิจเพื่อเป็นผู้นำในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งนี้เอง Lotus นะครับดำเนินธุรกิจหลักในการคิดค้นพัฒนาหรือว่า อาร์ แอนด์ ดี การผลิตและจำหน่ายยามุ่งเน้นยาสามัญนะครับที่ครอบคลุมหลายกลุ่มโรคโดยเฉพาะกลุ่มโรคมะเร็งและกลุ่มโรคระบบประสาทส่วนกลางซึ่งการลงทุนนี้ทำให้ Lotus สามารถต่อยอดและขยายช่องทางการจัดจำหน่ายยาในกลุ่มโรคจักษุวิทยาและกลุ่มโรคระบบทางเดินหายใจไปยังโรงพยาบาลและร้านจัดจำหน่ายยาในประเทศไทยได้มากขึ้น ทางด้านดร.บุรณินทร์รัตนสมบัตินะครับประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจใหม่และโครงสร้างพื้นฐานบมจ.ปตท.จำกัดมหาชนเนี่ยนะครับก็เปิดเผยกับรู้ทันลงทุนนะครับว่าการดำเนินการซื้อเทวาไทยแลนด์เป็นการดำเนินการตามแผนของโลตัสที่ต้องการขยายพอร์ตยาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งปตท.ถือหุ้นในโลตัสประมาณร้อยละสามสิบเจ็ดผ่านบริษัทอินโนบิกเอเชียจำกัดซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่ปตท.ถือหุ้นทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการที่เทวาไทยแลนด์นะครับดำเนินการในส่วนนี้เองเนี่ยก็จะช่วยให้พอร์ตยาในไทยขยายตัวเร็วขึ้นและหนุนรายได้นอกเหนือจากธุรกิจขยายตัวตามไปด้วยนะครับตามสัดส่วนที่มีการถือครองเติบโตต่อเนื่องซึ่งส่วนของราคาปตท.วันนี้นะครับบวกมาแรงกว่าร้อยละ สามจุดหนึ่ง นะครับปิดที่ สามสิบสามบาทยี่สิบห้าสตางค์ครับ
มาดูกันต่อนะครับคำแนะนำการลงทุนในสัปดาห์หน้าทิศทางหุ้นไทยจะเป็นอย่างไรมาพูดคุยกันกับคุณกิตพล ไพรไพศาลกิจนะครับจากบริษัททรัพย์ ยู โอ บี เค เอ็น ประเทศไทยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับหุ้นไทยในช่วงเช้าดูเหมือนจะเคลื่อนไหวได้แรงตามภูมิภาคนะครับเหมือนจะคลายความกังวลไปแต่เหมือนยังมีปัจจัยที่ overhang อยู่นะฮะณตอนนี้เองเนี่ยพี่กิตมองทิศทางหุ้นไทยหลังจากนี้ยังไงบ้างครับ
ครับก็ต้องบอกว่ายังมีสัญญาณของความผันผวนนะครับ ซึ่งมาจากอันที่หนึ่งเนี่ย ปัจจัยต่างประเทศนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตลาดคงจะเคลื่อนไหวอยู่บนความกังวลระหว่าง การ ติดตามตัวเลขเศรษฐกิจที่บ่งชี้ถึงการถดถอยของสหรัฐแล้วก็การติดตามความผันผวนของตลาดที่อาจจะมาจาก yield carry trade นะครับอย่างไรก็ตามในบ้านเราเองเนี่ย เหตุผลที่มันอ่อนตัวลงมาก็คงจะมีผลของสัปดาห์หน้านะครับเนื่องจากว่าที่หนึ่งเรามีวันหยุดยาวนะครับแล้วก็ทำให้ตลาดเราจะไม่ได้ซื้อขายในช่วงวันจันทร์อันที่สองครับเราเปิดกลับมาแล้วเนี่ยประมาณสักพุธหน้าเราก็จะมีคดีสำคัญทางด้านการเมืองเกี่ยวกับการพิจารณาคุณสมบัติของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างในช่วงที่ผ่านมาก็ทำให้ความมั่นใจในเรื่องประเด็นความเสี่ยงทางการเมืองเนี่ยมันมีผลกระทบต่อเซนติเมนต์ของการลงทุนมากขึ้นครับ
ครับ มองแนวโน้มตลาดหุ้นไทยในช่วงต่อไปนะครับ สัปดาห์หน้ากรอบความเคลื่อนไหวให้ไว้ยังไงบ้าง แล้วก็มีคำแนะนำในเชิงกลยุทธ์ยังไงครับ
ครับก็มองว่าการปรับตัวขึ้นในสัปดาห์หน้าจะอยู่ในกรอบที่จำกัดไม่เกิน หนึ่งพันสามร้อยสิบ หรือ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า นะครับแล้วก็โอกาสที่มันจะมีความเสี่ยงทางลงก็มีนะครับเรามองว่าถ้าสมมติว่าในกรณีที่คำตัดสินของทางด้านศาลรัฐธรรมนูญออกมาในทิศทางที่เป็นลบนะครับแล้วทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางด้านของตัวตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยเรามองว่ามันก็จะมีสิ่งที่เชื่อมโยงไปยังตลาดการลงทุนหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวความกังวลเกี่ยวกับการล่าช้านะครับของหลายๆมาตรการรวมไปถึง การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเนี่ยมันอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีซึ่งถ้าเกิดมันมีภาพของการข้ามพรรคที่เป็นคนละพรรคกับแกนนำเนี่ยก็จะมีคำถามตามมาถึงเรื่องของตัว นโยบายสำคัญสำคัญต่างๆว่านโยบายไหนจะยังอยู่บ้างอะไรจะเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะครับดังนั้นผมคิดว่าถ้ามีความเปลี่ยนแปลงที่เป็นลบเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านะครับ ในภาพนั้นจะทำให้ตลาดเอง react เป็นลบค่อนข้างจะแรงครับ
อืมครับทีนี้เองเนี่ยในมุมของผู้ลงทุนนะครับเราต้องมีการวางแผนยังไงเพราะว่าเปิดมาวันแรกมันจะมีอยู่วันหนึ่งหลายคนอาจจะอยากเข้าไปเก็งกำไรเพื่ออยากจะมองถึงทิศทางแนวโน้มถ้าเกิดว่าผ่านพ้นไปเนี่ยก็อาจจะทำให้ตลาดมีการวิ่งได้นะฮะแต่ขณะเดียวกันบางส่วนก็อาจจะยังมีความระมัดระวังในการลงทุนตรงนี้อยู่ครับควรต้องวางกลยุทธ์ยังไงดีฮะ
โอเคครับผมคิดว่าภาพใหญ่ภาพหนึ่งที่เราเห็นในข้อในชัดเจนก็คือภาพของทางด้าน แนวโน้มที่มันจะเกิดขึ้นก็คือในระดับโลกเลยก็คือแนวโน้มของการปรับลดลงของตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรหรือว่าการเข้าสู่วัฏจักรของดอกเบี้ยขาลงนะครับซึ่งภาพดังกล่าวเนี่ย ผลดีหลักๆเลยเนี่ยอันที่หนึ่งก็คือมันจะเกิดขึ้นกับทางด้านของตัว ธุรกิจต่างๆแล้วก็กำไรและจดทะเบียนนะครับแต่ว่าในกลุ่มที่มันได้ประโยชน์ค่อนข้างจะแน่โดยที่ไม่ต้องแบกความเสี่ยงเลยก็คือกลุ่มที่มันโดนผลกระทบมากๆครับในช่วงการขึ้นดอกเบี้ยที่ผ่านมาโดยเฉพาะกลุ่มไฟฟ้าแล้วก็กลุ่มกองรีทเป็นต้นนะครับดังนั้นผมคิดว่าถ้ามาดูแล้วด้วยยิวที่ระดับสูงนะครับหลายตัวเลย หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้วก็ซื้อขายด้วยราคาที่ไม่แพงเนี่ยเรามองว่าสำหรับนักลงทุนเองที่อยากจะเพิ่ม exposure การลงทุนนะครับการมาอย่างตัวกลุ่มปลอดภัยพวกโรงไฟฟ้าหรือกองรีทเองเนี่ยเป็นตัวเลือกที่สามารถลงทุนได้เลยในราคาปัจจุบันแล้วก็น่าจะมี upside ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยโดยที่ไม่ต้องไปกังวล factor อื่นในตลาดครับดังนั้นก็แนะนำว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยถ้าใครที่อาจจะไม่มีหุ้นในพวกนี้นะครับอยากจะให้มีหุ้นในส่วนของด้านหุ้นปลอดภัยพวกนี้เพิ่มมากขึ้นครับ
ครับสำหรับหุ้นในกลุ่มปลอดภัยที่อยากจะแนะนำเป็น top pick ของวันนี้นะครับคือหุ้นตัวไหนครับ
ครับเราก็มองตัวทางด้าน เอ็กโก นะครับก็ต้องบอกว่าอาจจะดูไม่เซ็กซี่นะครับเพราะว่าเอ๊ะมันเป็นธุรกิจไฟฟ้าขนาดใหญ่ธรรมดาเลยแต่ว่าเอ่อด้วยการที่ราคาลดลงมาเยอะนะครับในตัวใหญ่อย่าง เอ็กโก หรือราชบุรีเนี่ยราคาปัจจุบันเหลือสักประมาณหนึ่งในสามของช่วงสูงสุดนะครับซึ่งและราคาปัจจุบัน เอ็กโก เนี่ย พี อี ประมาณหกเท่าปันผลประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในภาพของทางด้านต่อให้เรามองเป็นตราสารหนี้แล้วก็ valuation ที่มันจะได้ผลดีขึ้นจากการที่ผลตอบแทนพันธบัตรขยับลงเนี่ยลำพังแค่ในประเด็นนี้อย่างเดียวเนี่ย upside ของ เอ็กโก ก็น่าจะมีพอสมควรแล้วนะครับและขณะเดียวกันช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคาที่ลดลงส่วนหนึ่งก็คือตอบรับผลกระทบทางลบจากเรื่องตัวผลประกอบการที่มันผิดคาดในช่วงที่ผ่านมาจากการตั้งสำรองนะครับดังนั้นเราคิดว่าณปัจจุบันเนี่ยในราคานี้น่าสนใจแล้วก็มีโอกาสที่เห็นการฟื้นตัวของราคาหุ้นได้ดีครับ
อืมครับทีนี้เองถ้าเกิดมองในมุมของการลงทุนแล้วเนี่ยสัปดาห์หน้านะครับถ้าเกิดเราจะมองถึงทิศทางแนวโน้มที่ฟันโฟต่างๆนะครับจะไหลเข้ามาหรือว่าโฟลที่เข้ามาแล้วแล้วมาพักอยู่ในตราสารหนี้เนี่ยจะกลับมาช่วยผลักดันดัชนีตรงนี้พอจะเป็นความหวังได้มากน้อยขนาดไหนครับ
ผมยังไม่คิดว่าโฟลต่างชาติจะกลับเข้ามาอย่างจริงจังนะครับอาจจะเห็นสลับมาบ้างนิดหน่อยแต่ว่าถ้ามาดูแล้วเนี่ยภาพของเอ่อเรามองว่าภาพของการออกของเงินจากกลุ่มเทคโนโลยีและก็หุ้นขนาดใหญ่ในฝั่งของสหรัฐนะครับเอ่อมีโอกาสที่จะเห็นการไปพักเนี่ยในพวกตราสารปลอดภัยก่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวตราสารหนี้นะครับหรือว่าพันธบัตรของประเทศต่างๆเพราะฉะนั้นในภาพนี้เราคิดว่ามันจะยังไม่ได้ไหลเข้า emerging market โดยตรงนะครับในฝ่ายของ
อืม
emerging market เนี่ยมันจะเกิดขึ้นหลังจากเงินเนี่ยไปพักในฝั่งตลาดตราสารหนี้แล้วเพราะฉะนั้นในภาพตัวนี้ผมคิดว่าถ้าเราประเมินดูคร่าวๆเนี่ยมันน่าจะเกิดขึ้นได้หลังจากการลดดอกเบี้ยของอเมริกาสัก สองถึงสาม ครั้งไปแล้วนะครับดังนั้นถ้าจะมีจุดที่ต่างชาติกลับมาซื้อหุ้นไทยได้จริงๆหรือว่าเห็นภาพของการไหลเข้าจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นในช่วงต้นปีหน้าเป็นต้นไปครับ
ครับถ้าต่างชาติจะกลับเข้ามาซื้อหุ้นไทยกลุ่มไหนจะเป็นกลุ่มที่น่าสนใจหรือเป็นเป้าหมายของเม็ดเงินต่างชาติครับ
จริงๆทุกวันนี้เขาก็ซื้อหุ้นไทยอยู่นะครับคือถ้าเราไปดูในภาพแยกเป็นราย
ครับ
sector เนี่ยเราก็จะพบว่าถึงแม้ในภาพรวมตลาดเขาขายแต่ว่าถ้าเจาะเป็นราย sector แล้วเนี่ยเราเห็นการถือหุ้นที่เพิ่มขึ้นในกลุ่มของทางด้านสื่อสารนะครับในกลุ่มของทางด้าน healthcare ในกลุ่มของทางด้าน นะครับแล้วก็ รวมไปถึงค้าปลีกด้วยเพราะฉะนั้นถ้าจะโฟกัสในภาพของกลุ่มเหล่านี้นะครับผมคิดว่าก็สามารถที่จะทยอยซื้อหุ้นในกลุ่มพวกนี้ได้โดยที่ไม่ต้องโดยที่อาจจะต้องทำการบ้านแยกนิดนึงครับภาพรวมของตัวเลขเน็ตสุทธิที่เราเห็นการซื้อขายตัวนี้อาจจะไม่ได้บอกภาพทั้งหมดของตลาดครับ
อืมครับผมโอเคครับวันนี้ชัดเจนมากครับขอบคุณมากครับพี่กิตครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
มุมมองจากทางบล. ยู บี เค เฮียนประเทศไทยนะครับก็อย่างที่บอกเราหยุดยาวกันสามวันด้วยนะฮะแล้วก็ยังมีทิศทางปัจจัยทางการเมืองที่เฝ้ารอในช่วงสัปดาห์หน้าอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเองช่วงนี้การลงทุนก็อาจจะต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพราะว่าปัจจัยตรงนี้เองเนี่ยอาจจะคาดเดาได้ยากแต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดมองถึงหุ้นที่ยังสามารถลงทุนได้นะครับก็เน้นหุ้นกลุ่มปลอดภัยกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับซึ่งถือว่าจริงๆแล้ว
ครับ
upside ยังมีหลัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ครับ
วันนี้มองไปที่ top pick ก็จะเป็น เอ็กโก นะครับขณะเดียวกันเองต่างชาติจะกลับมาเมื่อไหร่มุมมองของ ยู บี ก็มองไปที่ช่วงต้นปีหน้านะครับเมื่อมีความชัดเจนเกิดขึ้นแล้วก็ หากว่าจะมีการเข้าลงทุนในช่วงนี้ก็จะเน้นหุ้นกลุ่มที่มี performance ที่โดดเด่นในช่วงไตรมาสสองนั่นเองครับนี่คือภาพรวมทั้งหมดนะครับในช่วง เซ็ต ไฟว์ พี เอ็ม ครับ ขอบคุณที่ติดตามรายการ TNN รู้ทันลงทุนนะครับ และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และติดตามรายการของเราทุกช่องทางออนไลน์ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอดีๆ ไปจนถึงรายการสดคุณภาพจาก TNN ช่อง สิบหก ครับ